Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing.
สวัสดีค่ะ วันนี้สีสันซอฟมาติดตั้งระบบเครื่องคิดเงิน โปรแกรมบริหารจัดการร้านค้าสำหรับร้านอาหารสัตว์ ให้กับร้านนาโนเพ็ทช็อปซึ่งเป็นร้านที่จำหน่ายอาหารสัตว์ ของเล่น ยาสัตว์ เสื้อผ้าให้กับสัตว์เลี้ยง รวมถึงอาหารสัตว์เศรษฐกิจ ยารักษาโรคสำหรับสัตว์เศรษฐกิจ ข้าวสาร และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร นาโนเพ็ทช็อปตั้งอยู่บนเลขที่ ห้าสามศูนย์ทับสอง หมู่ สิบเจ็ด ตำบลหนองสาราย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา บนถนนเส้นที่จะตรงไปขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั่นเอง สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา สามารถมาแวะซื้ออาหาร ฝากให้กับสัตว์เลี้ยงของท่านได้เลยนะคะ ระบบเครื่องคิดเงิน pos ของสีสันซอฟต์ได้ตอบโจทย์ตามความต้องการสำหรับกิจการร้านอาหารสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการยิงขายที่สะดวกและรวดเร็ว การออกบิลใบเสร็จที่สามารถออกแบบใบเสร็จได้ตามความต้องการ ตัวหนังสือก็ใหญ่ อ่านง่าย และชัดเจน จัดการสต็อกได้อย่างแม่นยำ ลดความผิดพลาด จัดการสต็อกเป็นอย่างดี รองรับการผูกเชื่อมโยงสินค้ากรณีขายยกแพ็ค ลัง โหล หรือกล่อง ก็จะโชว์รายงานสต็อกของแต่ละบรรจุภัณฑ์ให้ผู้ประกอบการอย่างชัดเจน รองรับระบบเอกสารที่สามารถออกให้กับลูกค้าของท่าน เช่น ใบกำกับภาษี ใบส่งของ หรือใบเสร็จรับเงิน ที่เป็นแบบฟอร์มกระดาษขนาด เอ สี่ กรณีสินค้าที่ไม่มีบาร์โค้ด ตัวระบบสามารถสร้างบาร์โค้ดได้เอง ทำเป็นสมุดแฟ้มบาร์โค้ดลอย หรือแปะที่ตัวสินค้าโดยตรง โดยสั่งพิมพ์จากในระบบได้เลย ระบบของ Seasunsoft เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่มีการพัฒนาต่อเนื่องโดยโปรแกรมเมอร์มืออาชีพ ประสบการณ์กว่า ยี่สิบห้า ปี เราจึงให้ความสำคัญในเรื่องความเสถียรของโปรแกรมเป็นอย่างมาก เพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุดในการใช้งานระบบ pos นั่นเอง ลูกค้าจึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของยอดเพี้ยน รายงานไม่ขึ้น ใบเสร็จไม่ปริ้นยอดเป็นศูนย์ หรืออื่นๆให้มากวนใจในการใช้งานโปรแกรม บริษัทของเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปติดตั้งอบรมสอนงาน ให้ท่านฟรีที่หน้างาน ตัวอย่างเราจะสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม ตั้งแต่แรกเริ่ม จนถึงการพิมพ์ขายออกบิล และการดูรายงาน เรายินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่ลูกค้าทุกท่าน และมีโปรแกรม demo ทดลองเล่น ไม่จำกัดจำนวนวัน ติดต่อมาได้เลยนะคะ เติมสีสันให้ธุรกิจของคุณได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่สอง เก้าแปดสองแปด หรือ ศูนย์เก้าสี่ สองแปดเก้า หนึ่งหกเก้าหนึ่ง สามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ ไลน์ ไอ ดี softwarethai ดับเบิลยู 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 ดอท seasunsoft ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โพสต์ softwarethai